ครับผมเมื่อคืนนะครับ ผมฝันเห็นปู่พาผมไป ชมบรรยากาศแนวทางเขากำลังจะออกสลากนะครับผม ออกวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตอนแรกนะครับผมผู้ใดเห็นคลิปนี้ฝากกดแชร์ออกไปนะครับ ฝากกดแชร์ออกไปให้เยอะๆนะครับที่ได้เห็นนำกัน นานๆได้ครั้งนะครับ โดนๆจะได้เทียนึง มือนี้ฝันชัดจำได้สองชุดนะครับ ชุดล่างอย่างเดียวเลยนะครับ เวลาตอนเย็น
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
หกโมงครึ่งแล้วก็หนึ่งทุ่ม เพิ่นพาผมไปเบิงเห็นค่าคักสามตัวหนาผมจำบ่ได้นะครับ ผมจำได้แต่เออสามตัวจำไม่ได้จำได้แต่สองตัว นะครับ ผู้ใดอยากเห็นแล้วฝากกดแชร์ไปนะครับ เป็นอย่างผมก็ฝันรู้จักบ่ ผมอธิษฐาน อธิษฐานต่อปู่ก่อนนอนนะครับ นอนกับตีหนึ่งกว่าพุ่นละเพราะว่า เมื่อวานนี่ให้สร้างมาเท พื้นให้นะครับ เทพื้นให้ผมจะบอกให้ฟังพร้อม นะครับ เทพื้นให้นะครับผมก่อนหน้านั้นผมฝันได้หกสาม นะครับแต่มันออก ผมว่าฝันปุ๊บมันต้องออก ออกดีๆออกฮอดสามตัวนะครับ เอฟ ซี โทรมา แล้วก็ รถปูน มาเท กับหกสาม ผมกลับขึ้นมามาวัด ความกว้างความยาว ได้หกสิบสามตารางเมตร ตรงกันอยู่สามอย่าง ฝัน กับหกสาม ทะเบียนรถปูนกับหกสาม พื้นที่ที่ว่าเทนี่กับหกสิบสามตารางเมตร นะ มันบ่แม่นเรื่องบังเอิญเด้ครับ มันมีอหย่างเหตุที่จะให้เกิดอยู่ได้ผมว่านะ นะครับ เอฟ ซี ก็โชคดีกันอยู่นะครับผม แล้วก็ ผมก็เลยอธิษฐานสาธุเด้อปู่ เทพื้นลูกก็เทให้แล้ว บ้านนี้เบิ่งแล้วมันบ่จบบ่งามปานใดลูกอยากได้ ลูกอยากได้หญ้าเทียมนะครับ ที่ว่าเป็นม้วน ลูกอยากได้หญ้าเทียมมาปูให้ปู่เพื่อจะเวลาบวงสรวง เวลาไหว้เวลานั่งร่ำมาเพิ่นก็สิบ่ได้เจ็บตีนบ่ได้นั่นนะครับเขาก็บ่ได้ไปหาสาหาเสื่อมาปู เอาเป็นหญ้าเทียมเลยปู ให้ปู่มาบอกตัวดีบอก ตัวที่ว่าสิเป็นทรัพย์ เป็นโชคให้ลูก เมื่อคืนฝัน ฝันว่ามีผู้ชาย นะครับพาผมไป นู้นไปต่างประเทศนู่นนะครับ ไปประเทศอีหยังล่ะ ผมก็บ่รู้กัน ไปชมบรรยากาศ รางวัลกำลังจะออก นะครับ แต่บ่ได้เป็นหมุนวงล้อเลยครับ ไม่เป็นหมุนวงล้อ ถ้าหมุนวงล้อนี่สิมีประเทศไทยกับประเทศลาว นะครับ ประเทศนั้นบ่แม่นหมุนวงล้อมันเป็นกระดานขึ้นใหญ่ๆสี่เหลี่ยม กระดานขึ้นเป็นสี่เหลี่ยม มันก็สิเขียนว่าพิเศษ ปกติ อิหยังอิหยังวะ พิเศษปกติ วี ไอ พี ประมาณนี้ วันที่ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับเพิ่นเขียนเลยเขียนลงมามันมีอยู่สี่ช่องแต่ผมจำได้สองช่อง นะครับ ผมจำได้ครับจำได้ผมแบบฝ่าวตื่นขึ้นมา ฝ่าวตื่นขึ้นมาไว้จังไดจำได้แล้วล่ะก็เลยว่าจั่งซี้ ในความฝันแต่สามตัวผมจำบ่ได้เพราะว่ามันมันเลี่ยงลงมามันหลายตัว นะครับมันมันเป็นสามเวลาสี่เวลานี่แหละ ผมจำได้ปกติกับ วี ไอ พี อันนี้คือความฝันนะครับจำได้ปกติกับ วี ไอ พี เลขรางนะครับ เลขรางเลยสองตัวล่างนะครับชัดเจนชัดดียอมรับว่าเห็นกับตาเลยในความฝันนี่ นะครับผู้ใดเห็นกับฝากพิจารณาเอาเด้อเป็นแค่ความฝันแต่ผมคิดว่า ถ้าความฝันผมเป็นจริงนะผมว่าอยู่ในทะเบียนรถนี่ มาทั้งวันมายันตำลาว นะครับเนี่ย หกสามสองสองเนี่ยลองเขียนไว้เด้อ ลองเขียนไว้หกสามสองสองเอาเริ่มตั้งแต่ตอนที่เห็นคลิปเลยนะครับหลักๆคือตอนหกโมงครึ่งกับหนึ่งทุ่มครึ่ง นะครับบ่แน่อาจจะไปตำลาวเด้อครับเด้อหกสามเนี่ยหกสามกับสองสองนี่ระวังไว้ดีๆโลดนะครับตำลาว สองสองอาจจะไปออกล่างหกสามอาจจะออกบนไปจังสี่ก็ได้เนาะ มันก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเพราะว่าเราทำให้ปู่นะเพิ่นให้เฮาแท้ๆผมว่าเพราะว่า ผมก็ได้เว้ากับเพิ่นว่า ให้ลูกมีโชคลูกที่ซื้อหญ้าเทียม มาปูให้ นะครับกะสิบ่บ่แห้งดอกกะสิม่วนอยู่ประมาณสักสี่ห้าพันเนี่ย ยาว เพราะว่ามัน มันสิบเมตรเนาะ สิบ ประมาณยี่สิบเมตร ประมาณยี่สิบถึงสามสิบเมตรนะถ้าปูเต็ม แล้วแล้วมันสีงามผมคิดว่ามันสีงามสวย นะครับ แล้วก็ในความคิด อยากได้ห้องน้ำนะครับอยากจะทำห้องน้ำไว้ต้อนรับแขกด้านนอก นะครับเนี่ยอยากเฮ็ดห้องน้ำไว้เพื่อต้อนรับแขกด้านนอก นะครับ เพื่อ เอฟ ซี เพิ่นมา เอฟ ซี มาแล้วก็เพราะว่าอยู่ในห้องอยู่ในบ้านก็มีอยู่สองห้องนะครับจะมีห้อง ห้องในบ้านแล้วก็ห้องในครัว อ่ะสำหรับแนวทางนะครับผม หลักๆหกสามสองสอง แล้วก็เวลา อ่า ปกติ นะครับปกติสามสอง สามสองลาง วี พี หกสามลาง มีซ้ำนี่นะครับผู้ใดมักกับพิจารณาเด้อเป็นเพียงแค่แนวทางความฝัน เป็นแนวทางความฝันเท่านั้นนะครับ
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น